กองทัพไหเงินที่เคยดูถูกหมู่บ้านของสันกลับมาขอใช้เส้นทางผ่านอีกครั้งแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปเพราะหมู่บ้านของสันมีนักรบที่แข็งแกร่งแล้วและวันที่สันรอคอยก็มาถึงเขาต้อนรับแม่ทัพไหเงินอย่างใจกว้างพร้อมจัดงานเลี้ยงสังสรรค์มาดื่มเหล้ากันเถอะข้าต้อนรับเจ้าอย่างมิตรสหายสันกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่แม่ทัพไหเงินเต็มไปด้วยความอิจฉากลับยิ้มเย้ยเจ้าคิดว่ากองทัพเล็กๆนี่จะแน่กันแค่ไหนเชียวสันยังคงใจเย็นพวกข้าอาจจะไม่ใหญ่โตแต่ทุกคนที่นี่ล้วนจิตใจนักรบคำพูดนี้ยิ่งทำให้แม่ทัพไหเงินไม่พอใจเขาจึงท้าสันให้ประลองฝีมือกับละมุดไหเงินนักรบหญิงที่เก่งที่สุดในกองทัพของเขาถ้ากองทัพเจ้าคิดว่าแน่จริงก็ส่งใครมาก็ได้แต่ถ้าแพ้เจ้าต้องยอมรับว่ากองทัพของเจ้ามันไร้ค่าแม่ทัพไหเงินยิ้มเยาะสันรับคำท้าแต่แทนที่เขาจะส่งนักรบที่เก่งที่สุดมาเขากลับเลือกสอนหนุ่มผอมบางที่ฝึกซ้อมได้น้อยที่สุดในกลุ่มด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอยากรักษาหน้าแม่ทัพไว้หากเขาชนะคนที่อ่อนแอที่สุดมันก็คงง่ายสำหรับเขาการประลองเริ่มขึ้นสอนสู้เต็มที่แต่ถูกละมุดโจมตีอย่างรวดเร็วและเขาพ่ายแพ้ในเวลาไม่นานฝ่ายกองทัพไหเงินหัวเราะลั่นส่วนสันกลับหัวเราะตามราวกับไม่ใส่ใจผลแพ้ชนะนี่เจ้าประชดข้าหรือไงแม่ทัพไหเงินโกรธจัดข้าจะบอกให้ฟังกองทัพเจ้ามันก็แค่นักรบไร้ฝีมือไม่มีทางเก่งกว่ากองทัพข้าได้แน่นอนสันยังคงนิ่งและตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าบางครั้งความพ่ายแพ้ไม่ได้หมายถึงความล้มเหลวข้าจะให้เจ้ารู้ว่าความเข้มแข็งที่แท้จริงคืออะไร